คุณครับ คุณชอบ Khome SmilesClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmilesClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ห้าหนึ่งเจ็ด
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับ ผมยุทธนามาบ่ายๆนะครับ สามโมงเย็นนี้ เจ็ด วันเลย สามโมงเย็นพบกัน เจ็ด วันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เสาร์อาทิตย์ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง บ่าย สามโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ คุณผู้ฟังครับไปดูดัชนีตลาดหลักทรัพย์ หลังจากครึ่งวันเช้าติดลบไป เจ็ด จุดความกังวลเรื่องการเมืองกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะไฮไลท์คือวันพรุ่งนี้นะครับ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ล่าสุดติดลบไป สิบ จุด เคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม จุด มูลค่าการซื้อขายพุ่งทะลุ สองหมื่น ล้านขึ้นมา ล่าสุดมาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ Mega Life เนี่ยหุ้นจองน้องใหม่เข้าตลาดวันนี้เป็นวันแรก เข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรกนะครับ Mega Life นะครับ Science ราคาจองถ้าผมจำไม่ผิด สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ล่าสุดสูงกว่าราคาจองอยู่ สองบาทสามสิบ สตางค์ เคลื่อนไหวอยู่ที่ สิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ หุ้นจองน้องใหม่ Mega Life Science นะครับ คุณวิเวกดาวันวันก่อนคุยกับผม คุณวิเวกนี่เป็นอินเดียนะครับ มาอยู่เมืองไทยร่วม สามสิบ ปี ตำแหน่งเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารแล้วเนี่ยยังเป็นยังเป็นเชฟโค้ชด้วย คือเขาคิดว่าบริษัทเขาเนี่ยเหมือนทีมฟุตบอลครับ แล้วเขาคิดว่าการบริหารงานเนี่ยมันต้องสนุก แล้วก็ต้องต้องทำให้ทีมงานสามารถที่จะแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ด้วย เป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องยาแล้วก็อาหารเสริมนะครับ เมกาไลฟ์ไซเอนซ์หุ้นจองน้องใหม่เข้าทำการซื้อขายในตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้เป็นวันแรกราคาจอง สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ล่าสุดราคาอยู่ที่ สิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์บวกขึ้นมา สองบาทสามสิบสตางค์อันดับที่สองเป็น Advanced Info Service สองร้อยสามสิบเอ็ด บาทปรับตัวลดลงมาสี่บาทอันดับที่สามเป็น K-Bank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ปรับตัวลดลงมา สองบาทห้าสิบสตางค์อันดับที่สี่เป็น บี ที เอส เก้าบาทสามสิบห้าสตางค์บวกสิบสตางค์อันดับที่ห้าเป็น True Corporation เก้าบาทห้าสตางค์บวกขึ้นมาห้าสตางค์นะครับส่วนราคาทองคำปรับลงรอบเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งบาททองคำโดยอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาท สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบเก้าสตางค์ต่อดอลลาร์ราคาทองที่ฮ่องกง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อออนซ์ส่วนราคาทองคำที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำบ้านเราราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับคุณผู้ฟังครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดวันนี้ปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีมีมติในการขยายเวลาลดภาษีดีเซลออกไปอีกหนึ่งเดือนเป็นสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับ ขยายระยะเวลาปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลออกไปผลก็คือจะทำให้บริษัทน้ำมันยังคงจำหน่ายราคาน้ำมันดีเซลได้ไม่เกินลิตรละสามสิบบาทอยู่อีกต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับใครสนใจอยากจะรีไฟแนนซ์บ้านยกมือครับถ้าขับรถอยู่ไม่ต้องนะครับใครสนใจเรื่องรีไฟแนนซ์บ้านครับวันนี้ครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนพี่ต๋องคุณอลงกตบุญมาสุขนะครับจะมาพูดถึงสามข้อควรคิดก่อนวางแผนรีไฟแนนซ์และพี่ต๋องก็พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาและคุณผู้ฟังครับ
อ้าวนะครับอีกประมาณสักเดือนกว่าๆก็จะสิ้นปีจะปีใหม่แล้วพี่ต๋องตกลงวางแผนเที่ยวไหนครับเนี่ย
ก็ยังไม่ได้แผนเรื่องเที่ยวเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะพวกตลาดในหัวเมืองหลักๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
อืม ครับ
เราก็อยากจะเห็นสภาพจริงๆว่าตัวเมืองหลักๆแบบนั้นเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรกับตัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บ้างนะครับ
อืม
ในช่วงที่ปลายเดือนนี้นะครับก็จะมีพวกอย่างจังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะให้ความสนใจ
ครับ ช่วงไฮ
นะครับเพราะฉะนั้นตลาดอสังหาเนี่ยใช่ครับดังนั้นตลาดอสังหาเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับจังหวัดทางภาคเหนือครับ
ซีซั่น ครับ คือคนอื่นอาจจะอยากเที่ยวแต่พี่ต๋องบอกว่าพี่ไปมาทั้งปีแล้วล่ะ <laughs> ปีใหม่อาจจะอยากอยู่บ้านมันก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
นะที่ไปสำรวจตรวจสอบมาเนี่ยหัวเมืองไหนคึกคักที่สุดพี่ต๋องใต้เหนืออีสานเนี่ย
เออ ผมผมแยกเป็นสองโซนนะครับอีสานเนี่ยค่อนข้างคึกคักนะครับคือทางเหนือเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับว่าเนื่องจากทางภาคเหนือเราโฟกัสไปที่ทางเชียงใหม่มันก็เป็นจังหวัดสถานที่ท่องเที่ยวตลอดเวลานะทั้งปีนะครับ
ฮะ ครับ เที่ยวได้ทั้งปี
ก็ผมเชื่อว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้เรารักษาจุดแข็งเราตรงนี้ไว้ดีๆเนี่ยมันสามารถที่จะสู้กับคู่แข่งได้ครับใช่ครับ
คึกคักทั้งปีอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าที่เห็นเนี่ยอีสานช่วงนี้คึกคักหน่อยน่าจะต้อนรับ
ครับ ครับ
เอ อี ซี ใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับครับหลายจังหวัดเลยครับก็มีการขยับขยายกันพอสมควรเลยนะครับคึกคักค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ครับแต่ว่าหัวข้อที่จะคุยกันในวันนี้ครับขออนุญาตเอาใจคนที่มีบ้านอยู่แล้วซะหน่อยได้ไหมครับพี่ต๋องครับ
ได้ครับยินดีครับ
นะ พี่ต๋องครับสำหรับคนที่เตรียมจะวางแผน รีไฟแนนซ์เนี่ยอะไรเป็นข้อที่ควรคิดอะไรเป็นข้อที่ต้องดูก่อนตัดสินใจเลือกว่าจะรีไฟแนนซ์ดีไหมหรือจะรีไฟแนนซ์กับใครเนี่ยมีหลักในการคิดยังไงบ้างครับพี่ต๋อง
ครับส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่จะคิดถึงเรื่องการรีไฟแนนซ์บ้านนะครับก็คือเพื่อให้ ยอดนะครับการผ่อนชำระหรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายอยู่เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันลดลงในอนาคตเพราะฉะนั้นในการรีไฟแนนซ์นะครับก็คือการกู้เงินก้อนใหม่ไปชำระหนี้ยอดเดิมที่มีอยู่กับสถาบันการเงินนั้นๆนะครับประโยชน์ที่จะได้รับเลยนะครับถ้ารีไฟแนนซ์ได้เงื่อนไขที่ดีนะครับก็จะสามารถที่จะให้ประหยัดเรื่องของดอกเบี้ยลงได้ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตัวลูกค้าเองจะต้องคำนึงถึงก็ต้องดูหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของสถาบันการเงินนั้นๆวันนี้เรากู้กับสถาบันการเงินไหนเราต้องดูเลยว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะฮะกับสถาบันการเงินที่เราจะรีไฟแนนซ์ไปนี่มามองในมุมของที่เป็นสถาบันการเงินที่เรามีภาระอยู่นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
การที่เราจะตัดสินใจเนี่ยที่จะรีไฟแนนซ์ไปนะฮะประการแรกเลยก็ต้องเทียบกันเลยว่าค่าใช้จ่ายในการรีไฟแนนซ์เนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้ม
เพราะ
ถ้าจะไปอยู่สถาบันการเงินอื่นนะครับ
เพราะว่าการรีไฟแนนซ์ก็คือการกู้หนี้ก้อนใหม่ไปชำระหนี้ก้อนเดิมและหนี้ก้อนใหม่ที่จะไปสร้างเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขในการชำระเงินเงื่อนไขดอกเบี้ยที่เบากว่าเดิมถูกต้องไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับ ครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะครับ
นี่คือหลักการ ครับ
วันนี้กู้กับธนาคาร A นะครับจะรีไฟแนนซ์ไปที่ธนาคาร B นะครับค่าใช้จ่ายนะต้องดูว่าถ้าเรารีไฟแนนซ์ก่อนสามปีเมื่อไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธนาคารก็จะมีการกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีค่าธรรมเนียมนะครับในการไถ่ถอนก่อนกำหนดเนี่ยอาจจะกำหนด
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้คงค้างนะครับ
ส่วนใหญ่จะมีค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่วันนี้ถ้าเรามีเงินก้อนเราอยากจะปิดเราไม่รีไฟแนนซ์นะครับ
ครับ
เราก็ไม่เสียค่าปรับนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับนี่คือค่าใช้จ่ายก้อนแรกนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปจ่ายให้กับสถาบันการเงินใหม่แน่นอนนะครับเวลาเราย้ายไปนะครับธนาคารใหม่ที่เราจะรีไปเขาก็อาจจะต้องประเมินหลักประกันเรา
อืม อืม
ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับเราอาจจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอันนั้นนะครับ
ค่าธรรมเนียมในการประเมินอันนี้ส่วนใหญ่มีใช่ไหมครับพี่ต๋อง
และ มีครับมีครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขนั้นเนี่ยสถาบันการเงินนั้นเนี่ยจะออกให้กับลูกค้าหรือเปล่าหรือลูกค้าต้องควักกระเป๋าเองนะครับในการจ่ายเงินออกไปแล้วสิ่งที่จะต้องตามมาอีกนะครับนอกจากค่าธรรมเนียมดังกล่าวแล้วก็จะมีพวกค่าธรรมเนียมจากการทำประกันอัคคีภัยเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม ครับ
หากมีไฟไหม้ขึ้นมานะบริษัทประกันก็จะมาช่วยรับผิดชอบสถานะหนี้ให้นะครับแล้วก็ท้ายเลยนะครับค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นที่กรมที่ดินนะครับ
ครับ เวลาเราจะรีไฟแนนซ์เปลี่ยนสถาบันการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายกับทางกรมที่ดินอันนี้ต้องมีด้วยเหรอครับพี่ต๋อง
ต้องมีเพราะมันเปลี่ยนสถาบันการเงินไปแล้วนะครับมันต้องไปจดจำนองใหม่กับสถาบันการเงินนั้นๆนะครับแล้วก็จะมีค่าอากรติดสัญญาเงินกู้ด้วย
อ๋อ ครับ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการรีไฟแนนซ์อย่างน้อยๆบอกๆก็สามก้อนนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งค่าใช้จ่ายกับสถาบันการเงินเดิมของเรานะครับสองคือค่าใช้จ่ายให้กับสถาบันการเงินใหม่ที่เราจะย้ายไป
ครับ
และสามก็คือค่าใช้จ่ายกับทางกรมที่ดินเพราะมีการเปลี่ยนสถาบันการเงินนะครับอันนี้เป็นหมวดค่าใช้จ่ายในการรีไฟแนนซ์เป็นเรื่องที่ต้องคิดแล้วก็พิจารณาให้ดีว่าคุ้มไม่คุ้มนะฮะถัดจากนั้นต้องไปดูอะไรเพิ่มเติมต่อครับพี่ต๋อง
ใช่ครับ ครับ ก็ไปดูว่าการที่เราตัดสินใจรีไฟแนนซ์ไปแล้วเนี่ยเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการรีไฟแนนซ์นะครับเรื่องการรีไฟแนนซ์คือต้องการลดอัตราดอกเบี้ยจ่ายใช่ไหมครับให้มันน้อยลงก็ดูว่าเราได้รับดอกเบี้ยที่ดีหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างสมมุติว่าเรากู้เงินประมาณหนึ่งล้านนะครับ
อืม ครับ ครับ
ปัจจุบันเสียอัตราดอกเบี้ยคงที่เฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ในขณะที่สถาบันการเงินใหม่เนี่ยเสนออัตราดอกเบี้ยคงที่สามปีเนี่ยเท่ากับ สามจุดสี่ห้า นะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามันมีส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยอยู่ประมาณสัก สามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์
ในช่วงสามปีแรก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเอาไอ้ตัวส่วนต่างดอกเบี้ยนะครับที่มันถูกลดลงเนี่ยเอาไปเทียบเตียมาเป็นตัวเงินนะครับเราพบว่ากรณีแรกเนี่ยนะครับถ้าเสียอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสาม เนี่ย
ครับ
อัตราดอกเบี้ยนะครับรวมสามปีจะอยู่ที่ สองแสนหกพัน กว่าบาท
อืม
แต่หากจะไปเสียอัตราดอกเบี้ยอันใหม่นะครับที่เราได้ สามจุดสี่ห้า ต่อปีเนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ยแค่ เก้าหมื่นแปดพัน กว่าบาท
โอ้โห
เพราะฉะนั้นประหยัดดอกเบี้ยถึงแสนกว่าบาทนะครับ
ทุนไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะพี่ต๋อง
ใช่ครับนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะคิด refinance ก็คือว่าคนที่ได้ใช้อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ต่ำๆมาแล้วช่วงสามปีแรกใช่ไหมครับ
อืม
ถามว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็ตัดสินใจตรงนั้นนะครับ
เอาละครับพี่ต๋องนอกจากดูค่าใช้จ่ายในการรีไฟแนนซ์นอกจากดูผลประโยชน์ที่จะได้รับเพิ่มจากการรีไฟแนนซ์ไปยังที่ใหม่แล้วเนี่ยต้องดูอะไรเพิ่มอีกบ้างไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับก็คงต้องดูเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะตามมาจากการรีไฟแนนซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยอดหนี้ของเรานะครับว่าบางสถาบันการเงินเนี่ยเขาอาจจะให้รีไฟแนนซ์เฉพาะยอดหนี้ที่เราค้างอยู่ใช่ไหมครับแต่
อืม
บางสถาบันการเงินก็บอกว่าอ่ะในเมื่อจะย้ายมาแล้วเนี่ยก็จะอาจจะให้วงเงินกู้เพิ่มไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของยอดหนี้ที่เราจะตัดสินใจว่าจะกู้เพิ่มหรือไม่กู้เพิ่มนะครับ
กสิกร
กับอีก
กสิกรให้เท่าไหร่พี่ต๋อง
ส่วนเพิ่มสูงสุดเนี่ยนะครับสมมุติว่ามีหนี้เก่าอยู่ล้านหนึ่งใช่ไหมครับแต่บ้านเนี่ยราคาสิบล้านนะสมมุตินะครับ
ครับ อ่า
มีล้านหนึ่งเวลารีไฟแนนซ์มาเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ต้องการเพิ่มเราก็ให้ล้านหนึ่งแต่ลูกค้าต้องการเพิ่มเราก็จะไปดูแกนความสามารถในการผ่อนชำระก่อนนะครับลูกค้าอยากได้เพิ่มสูงสุดที่เราให้เพิ่มสูงสุดเนี่ยไม่เกินห้าล้านของยอดหนี้ใหม่
ครับ อืม
ก็คือเอาเงินใส่เข้าไปได้อีกห้าล้านแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่ความสามารถของลูกค้าด้วย
ครับ อ่าเอาละครับนอกจากพิจารณายอดหนี้คงเหลือแล้วเนี่ยไปพิจารณาตัวแปรไหนเพิ่มเติมอีกครับพี่ต๋องครับ
นะครับ ครับก็ดูสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของบริการหลังการขายนะครับ
ครับ
หลังจากที่เรารีไฟแนนซ์ไปแล้วต้องดูว่าสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับจากสถาบันการเงินนั้นๆน่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อืม
ไม่ใช่ว่ากู้แล้วกู้เลยสัญญาจบไม่ได้รับการดูแลก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้น
ครับ
อย่างยกตัวอย่างของธนาคารกสิกรไทยเองเนี่ยถึงแม้วันนี้ลูกค้าตัดสินใจกู้กับเราแล้วนะครับเราก็จะดูแลลูกค้านะครับอย่างครบวงจรจริงๆนะฮะตลอดระยะเวลาการกู้ที่เป็นลูกค้าอยู่กับเรากู้เรา ยี่สิบ ปีเราก็จะดูแลท่าน ยี่สิบ ปีนะครับ
ครับแต่ถ้าเกิดว่ารีไฟแนนซ์มาเนี่ยการกู้เนี่ยเพิ่มเติมสูงสุดเนี่ยไม่เกินห้าล้านใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับครับใช่ครับ
อ่าของของกสิกรนะครับถ้าเป็นรีไฟแนนซ์นะครับนะเอาละครับคงต้องสรุปหลักคิดในเรื่องรีไฟแนนซ์แล้วครับพี่ต๋องครับ
ครับ ครับก็ในส่วนของปัจจัยในการที่จะเลือกว่ารีไฟแนนซ์หรือเปล่านะประการแรกดูเรื่องค่าใช้จ่ายในการรีไฟแนนซ์ก่อนนะครับว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เกิดขึ้นหักกบลบหนี้นะครับกับสิ่งที่เราจะได้มาคุ้มหรือไม่คุ้มแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ
อืม ครับ
อันที่สองประโยชน์ที่ได้รับจากการรีไฟแนนซ์มีอะไรบ้างนะเอามากางดูนะครับเช่นประหยัดยอดผ่อนประหยัดดอกเบี้ยนะ
อืม
คุ้มไม่คุ้มตัดสินใจเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายนะครับ
ครับ
อันที่สามก็คือดูเรื่องอื่นๆด้วยเช่นบริการหลังการขายนะครับการ service ต่างๆที่เราจะทำให้เราสะดวกสบายขึ้นนะครับในการที่จะ
อืม
ตัดสินใจใช้เขาเป็นสถาบันการเงินที่อยู่กับ สินเชื่อบ้านของเรานะครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะสรุปภาพกว้างๆให้เห็นภาพก่อนนะครับ
เอาเอาจะได้เอามาชั่งน้ำหนักว่าคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะรีไฟแนนซ์นะครับ
ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าชั่งน้ำหนักรู้แล้วเอาละแหมน่าสนใจที่กำลังจะรีไฟแนนซ์แต่ว่าอยากจะปรึกษาในเชิงลึกเนี่ยทางธนาคารกสิกรไทยเห็นว่ามี K Home Loan Delivery ด้วยเหรอครับพี่ต๋อง
ครับถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับอยากจะขอข้อมูลเกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาขอคำปรึกษาได้นะจากผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับในชื่อบริการที่เรียกว่า K Home Loan Delivery นะครับ
ครับ
สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด แปด แป แปด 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 กด ห้าหนึ่งเจ็ด นะครับท่านก็จะได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ของธนาคารในการที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับประกอบการตัดสินใจว่าเออรีไฟแนนซ์ดีหรือไม่ดีนะฮะเจ้าหน้าที่ของเราก็จะให้คำแนะนำตรงไปตรงมาให้นะครับนอกจากนั้นถ้าได้รับข้อมูลแล้วตัดสินใจอยากจะรีไฟแนนซ์นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับออกไปให้บริการกับท่านเลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปรับเอกสารกับท่านนะครับไปพูดคุยกับท่านแล้วสามารถรับเอกสารได้ทันทีนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับตอนอยากจะปรึกษาเรื่องรีไฟแนนซ์ก็ลองโทรมาคุยก่อนได้ที่ K Home Loan Delivery ศูนย์ สอง แปด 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 กดต่อไปที่ ห้าหนึ่งเจ็ด พอคุยและได้ข้อมูลครบถ้วนและตัดสินใจว่าอ่ะจะยื่นกู้ขอรีไฟแนนซ์เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่จาก K Home Loan Delivery เนี่ยตรงไปถึงบ้านคุณตรงไปที่ออฟฟิศคุณหรือว่ากำลังนอนนวดอยู่สปาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปรับเอกสารได้ทันทีเลยใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับ ครับครับแล้วก็จะเป็นสวิตถึงที่ให้นะครับ
ครับเอาละครับอยากคุยเรื่องรีไฟแนนซ์หรือว่าครบเรื่องเรื่องบ้านสามารถจะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงพี่ต๋องย้ำหน่อยครับ
ครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาสค์เคแบงค์ ดอท คอม สแลช เคโฮมสไมล์คลับ นะครับ
ครับนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาสค์เคแบงค์ ดอท คอม สแลช เคโฮมสไมล์คลับ นะครับอย่าลืมเว็บไซต์นี้นะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับพี่ต๋องครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต๋องของเราครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนมาให้สามข้อคิดก่อนตัดสินใจวางแผนรีไฟแนนซ์บ้านนะครับก็เลยนำมาตั้งเป็นคำถามซะเลยครับคุณผู้ฟังครับลุ้นสิบรางวัลประจำวันนี้ครับรางวัลที่ หนึ่งถึงห้า เป็น gift voucher บัตรกาแฟสตาร์บัคมูลค่าหนึ่งร้อยบาทจำนวนห้ารางวัลรางวัลที่หกรางวัลที่เจ็ดเป็นหนังสือปกใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องคู่มือกู้เงินจากธนาคารครับ รางวัลที่แปดเป็นหนังสือปกใหม่ล่าสุดจาก Think Beyond อีกเช่นเดียวกันเรื่องบ้านหลังแรกใครๆก็มีได้ฉบับอ่านก่อนซื้อบ้านได้บ้านดีธนาคารอนุมัติเร็วอ่าไม่เชื่อก็ลองอ่านเล่มนี้ดูนะครับรางวัลที่เก้าและรางวัลที่สิบยังคงเป็น gift voucher บัตรรับประทานอาหารที่ภัตตาคารอาหารจีนฮองมินอิ่มอร่อยสไตล์เหลาสิบสาขาทั่วกรุงเทพและปริมณฑลฉลองครบรอบสิบห้าปีที่ภัตตาคารจีนฮองมินนะครับมูลค่าห้าร้อยบาทอีกสองรางวัลรวมเป็นสิบรางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ครับคำถามถามว่าคำถามถามว่าสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านธนาคารกสิกรไทย สินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านธนาคารกสิกรไทยให้กู้เพิ่มสูงสุดจากเดิมอีกไม่เกินเท่าไหร่ครับ คำถามถามว่าสินเชื่อ รีไฟแนนซ์ บ้านธนาคารกสิกรไทยสามารถให้กู้เพิ่ม จากมูลหนี้เดิมสูงสุดอีกไม่เกินเท่าไหร่ครับระหว่างข้อหนึ่ง สามล้านข้อหนึ่ง สามล้านหรือข้อสอง ห้าล้าน ข้อหนึ่ง สามล้านหรือข้อสอง ห้าล้านครับคำถามถามว่าสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านธนาคารกสิกรไทยเนี่ยให้กู้ได้สูงสุดเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก ให้กู้ได้สูงสุดเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกไม่เกินเท่าไหร่ครับระหว่างข้อหนึ่ง สามล้านหรือข้อสอง ห้าล้านถ้าทราบคำตอบนะครับวันนี้ขออนุญาต Open ครับ Open ครับคุณผู้ฟังครับ Open ครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกแฟนคลับหรือไม่ได้เป็นสมาชิกแฟนคลับรายการวันนี้ Open นะครับโทรมาตอบได้หมดเลยที่สามเบอร์นี้ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สี่ หก แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สี่ สี่ หก แปด เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ก่อนบ่าย สี่โมงเย็นวันนี้ลุ้น สิบ รางวัลนะครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ K-Home Smile Club บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน K-Home Smile Club ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ห้าหนึ่งเจ็ด